เปิดโลกการลงทุนโดยธนาคารกรุงเทพ True Corporation ไทยประกันชีวิต การเงินธนาคาร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเข้ามาในช่วง Money at AEC Plus วันนี้นะคะต้องมาตรวจสอบกันสักหน่อยค่ะหลังจากที่เราเห็นภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นทิศทางของ เศรษฐกิจในฝากฝั่งของสหรัฐจีนญี่ปุ่นนะคะที่ยังมีทิศทางของการชะลอตัวตัวเลขนั้นอาจจะมีการประกาศออกมาดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปนะคะสะท้อนถึงความอ่อนแอถึงทิศทางของเศรษฐกิจโลกที่อาจจะส่งผลกระทบกลับเข้ามายังประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นนะคะบรรดาทางด้านของโบรกเกอร์หรือแม้กระทั่งทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นมีการปรับลดอัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในปี 2558 ลงมานะคะสำหรับแบงก์ชาตินั้นมองจากเดิมที่ 3.5% ก็ปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ 3.1% เท่านั้นโดยยังมีปัจจัยเสี่ยงเป็นความเคลื่อนไหวหรือว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจโลกนั่นเองค่ะซึ่งประเด็นเหล่านี้นะคะก็ต้องมาประเมินกันด้วยว่ามันจะส่งผลกระทบต่อทิศทางของการลงทุนอย่างไรนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนเมษายนส่วนใครที่อยากจะมองทิศทางของการลงทุนก็ต้องไปประเมินผ่านนะคะหนึ่งในนั้นก็คือการอัดฉีดงบประมาณของภาครัฐที่จะส่งเข้ามาในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะวันนี้เราจะไปมองกันที่ตลาดหุ้นสิงคโปร์ค่ะเขาจะมีความน่าสนใจอย่างไรนะคะไปพูดคุยกันจากทางด้านของคุณยศพลแสงนินค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์นะคะจากทางด้านของ UOB Kay Hian ประเทศไทยซึ่งก็จะมาประเมินนะคะถึงทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นสิงคโปร์นะคะที่มีแนวโน้มของช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอาจจะได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวไปด้วยไปสอบถามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณยศพลค่ะ
ครับคุณแพนสวัสดีครับ
ค่ะถ้าหากว่าเรามองทิศทางของการลงทุนในช่วงระยะเวลานี้นะคะหลายๆคนนั้นก็ให้ความสนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของการลงทุนในตลาดหุ้นในโซนอาเซียนอย่างทางด้านของสิงคโปร์เองเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเพิ่งมีการประกาศการอัดฉีดงบประมาณในปี 2559 หรือว่าปี 2016 จะส่งผลต่อทิศทางของการลงทุนในหุ้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ครับกับการประกาศงบประมาณของรัฐบาลสิงคโปร์ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่อกลุ่มอุตสาหกรรม2กลุ่มหลักๆนะครับก็คือกลุ่มอสังหาและกลุ่มธนาคารนะครับกลุ่มอสังหาเนี่ยนะครับทางนายกรัฐมนตรีเฮงสวีคิของสิงคโปร์เนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าจะมีการใช้งบประมาณจำนวนมากก่อสร้างเมืองเทคโนโลยีทันสมัยนะครับชื่อว่าจูหลง Innovation District หรือว่า JID นะครับที่จะเป็น
ค่ะ
ศูนย์กลางสำหรับการเรียนรู้การค้นคว้าวิจัยนะครับนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตของหลายๆอุตสาหกรรมด้วยนะครับโดยคาดว่าเฟสแรก ก็จะเริ่มก่อสร้างในปีนี้แล้วก็แล้วเสร็จประมาณปี 65 นะครับ ขณะที่โครงการย่อยสำคัญณปัจจุบันของรัฐบาลเนี่ยที่คาดว่าจะเสร็จภายในสิ้นปีนี้เลยก็คือโครงการ Launchpad at JID นะครับเป็นสถานที่สำหรับนักวิทยาศาสตร์ของสิงคโปร์นักวิจัยและก็นักเรียนสำหรับการออกแบบเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับการเปิดตัวของจูหลง Innovation เนี่ยนะครับน่าจะส่งผลบวกกับหุ้น Capital Land Mall Trust นะครับเนื่องจากมีห้างสรรพสินค้า Westgate J Group นะครับแล้วก็ IMM ตั้งอยู่ในบริเวณนี้นะครับแล้วก็มี อีกอย่างหนึ่งที่ได้ประโยชน์ก็คือทางบริษัท Genting นะครับซึ่งมี hotel ที่ operate อยู่ในแถวนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เราก็ยังคงคำแนะนำ overweight กลุ่มอสังหานะครับ เพราะว่าราคาปัจจุบันค่อนข้างถูกด้วยนะครับแล้วก็มีปัจจัยบวก จากเมืองนี้เข้ามานะครับ
ค่ะก็ดูค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งที่ได้ประโยชน์ครับ
ค่ะอีกกลุ่มหนึ่งคืออะไรคะ
ก็จะเป็น กลุ่มธนาคารนะครับเนื่องจากรัฐบาลเนี่ยสนับสนุนกลุ่ม SME อย่างต่อเนื่องนะครับโดยออกมาตรการใหม่คือเงินกู้ SME Working Capital Loan นะครับโดยจะร่วมประกันความเสี่ยงหนี้เสียอยู่ที่ 50% สำหรับเงินกู้สูงสุดที่ 300,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ต่อ 1 SME นะครับมาตรการเงินกู้นี้เนี่ยมีกำหนดระยะเวลา 3 ปีเริ่มตั้งแต่ปีนี้นะครับแล้วก็รัฐบาลคาดว่าจะมีการปล่อยเงินกู้รวมทั้งหมด 2,000 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์นะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกสำคัญของกลุ่มแบงก์เลยนะครับ
ค่ะถ้าหากว่าเรามองมาในหุ้นรายตัวบ้างล่ะคะยังพอมีหุ้นตัวไหนที่โดดเด่นน่าสนใจในการลงทุนด้วยไหมคะ
ครับก็ในตลาดของสิงคโปร์ตอนนี้เนี่ยนะครับซื้อขายด้วย PB Price to Book อยู่ที่ 1.2 เท่าก็น้อยกว่าค่าเฉลี่ยในระยะยาวอยู่เกือบ 26% นะครับก็ใกล้เคียงกับระดับตอนที่เกิด ช่วงโรคระบาดซาร์นะครับแล้วก็ช่วงที่มีเหตุการณ์ก่อการร้าย911นะครับแต่ก็ยังถือว่ามากกว่าช่วงที่เกิดวิกฤตการเงินในเอเชียแล้วก็วิกฤตการเงินทั่วโลกนะครับที่ Price to Book เคยลงไปถึง 0.8 เท่านะครับถ้าหากคำนวณจากราคาพื้นฐานโดยอิงจาก Price to Book เฉลี่ย 10 ปีย้อนหลังเนี่ยเราคาดว่าตลาดหุ้นสิงคโปร์ในช่วงปลายปีนี้จะเทรดอยู่ใกล้ๆ 3,000 จุดนะครับซึ่งก็ให้ upside เพียงแค่ใกล้ๆ 1% จากระดับปัจจุบันเท่านั้นและจาก upside ที่ค่อนข้างจำกัดเนี่ยเราก็แนะนำให้เลือกเป็นหุ้น defensive นะครับที่ให้ปันผลสูงแล้วก็แนะนำให้นักลงทุนซื้อหุ้นเมื่อราคาย่อลงนะครับโดย top pick ของเราในขณะนี้ได้แก่ DBS นะครับ OCBC Singtel City Development K-REIT SingPost MLT แล้วก็ ตัว Bumitama นะครับขณะที่หุ้นขนาดกลางที่เราแนะนำก็ได้แก่ Valuetronics นะครับแล้วก็หุ้น InnoValue นะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันหุ้นที่เราแนะนำขายก็จะมี3ตัวก็คือตัว SMM ตัว Sly Engineering แล้วก็ตัว Super Group นะครับก็ฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณแพนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่มีการกระจายการลงทุนไปยังพอร์ตการลงทุนของหุ้นในต่างประเทศนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะร้อนกลับเข้ามาดูในตลาดหุ้นไทยกันบ้างถ้าหากว่านับมาจนถึงวันนี้ก็ปาไปกลางเดือนเมษายนแล้วนะคะหลายๆคนบอกว่าแหมแป๊บเดียวเองเพราะว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะมีวันหยุดยาวหลายวันและในวันนี้เองก็เป็นวันหยุดต่อเนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีวันหยุดฟันหลออยู่ในช่วงกลางสัปดาห์ก็คือวันที่ 6 วันจักรีนั่นเองสำหรับใครที่อยากจะประเมินทิศทางของการลงทุนในเดือนเมษายนค่ะต้องมาย้อนสถิติกันดูสักหน่อยนะคะโดยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้เองระบุนะบอกว่าเห็นสัญญาณของการปรับตัวดีขึ้นของดัชนีแบบนี้โอกาสที่ปีนี้เนี่ยนะคะจะเห็นจุดสูงสุดเนี่ยอยู่สักประมาณ 1,430 จุดน่าจะเห็นได้ในเดือนเมษายนนี้ค่ะก่อนที่จะยุบย่อตัวลงไปนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมลงไปอยู่สักประมาณ 1,330 จุดนะคะก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะในการที่จะขายทำกำไรหุ้นที่ได้รับกำไรในช่วงที่ผ่านมาในขณะที่มุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตยังระบุค่ะบอกว่าแนวโน้มของการเติบโตของตลาดหุ้นไทยนะคะในเดือนเมษายนนั้นยังมองโอกาสการแกว่งตัวเพิ่มขึ้นของดัชนีได้อยู่ที่ระดับ 1,430 ถึง 1,460 จุดนะคะซึ่งก็ใกล้เคียงค่ะกับการทำสถิติย้อนหลังจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะที่ระบุบอกว่าปกติแล้วในเดือนเมษายนนะคะโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นอัตราการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะดีนะคะโดยทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนั้นระบุนะบอกว่าสถิติหุ้นไทยในเดือนเมษายนส่วนใหญ่แล้วผลตอบแทนเนี่ยบวกเพิ่มขึ้น 3.5% เป็นความน่าจะเป็นถึง 90% นะคะหุ้น outperform ที่สามารถทำผลงานได้ดีกว่าตลาดก็คือกลุ่มโรงพยาบาลอัตราผลตอบแทนน่าจะอยู่ที่ 6% ความน่าจะเป็นอยู่ที่ 90% กลุ่มปิโตรเคมีน่าจะให้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ 6% นะคะอัตราความน่าจะเป็นอยู่ที่ 80% กลุ่มพลังงานให้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยที่ 5% ค่ะความน่าจะเป็นอยู่ที่ 80% กลุ่มชิ้นส่วนและยานยนต์นะคะให้อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ 5% อัตราความน่าจะเป็นอยู่ที่ 60% นะคะส่วนในเดือนเมษายนนี้นะคะนอกเหนือจากหุ้นกลุ่มเหล่านี้แล้วก็ยังมีหุ้นทั้งในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะและในกลุ่มวัสดุก่อสร้างด้วยที่ 8 ใน 10 ปีนั้นมีอัตราการปรับตัวเพิ่มขึ้นของหุ้นในกลุ่มนี้ทั้งอสังหาริมทรัพย์นะคะและก็วัสดุก่อสร้างโดยในหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นั้นนะคะอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยจะอยู่ที่ 3.7% ค่ะในขณะที่อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยในหุ้นกลุ่มวัสดุก่อสร้างจะอยู่ที่ประมาณ 3.5% ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของการลงทุนนะคะในทิศทางของตลาดหุ้นไทยตามสถิติย้อนหลังกลับไปในปีที่ผ่านมา 10 ปีนะคะในเดือนเมษายนนั่นเองค่ะส่วนใครนะคะที่อยากจะเลือกการลงทุนณปัจจุบันนี้ต้องมองหาหุ้นที่ให้การเติบโตแบบยั่งยืนนะคะดังนั้นเขาจะมีหลักการทำงานแบบหลักธรรมาภิบาลจะสามารถสร้างการเติบโตได้อย่างไรติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
การทำธุรกิจให้มีการพัฒนาและเติบโตแบบยั่งยืนแก่นสำคัญที่องค์กรต้องมีคือ หลักของการกำกับดูแลกิจการที่ดีหรือ Corporate Governance หรือ CG กล่าวคือบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใสตรวจสอบได้ และคำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย โดยเฉพาะบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นและการไว้วางใจของทั้งผู้ถือหุ้นและผู้ลงทุน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้บริหาร กรรมการ ตลอดจนพนักงานต้องตระหนัก และร่วมกันปฏิบัติให้เป็นวัฒนธรรมองค์กร
ปลูกฝัง awareness เนี่ยในการทำหน้าที่กรรมการผมคิดว่ามีมากขึ้น และคำถามที่ถามเนี่ยจะเป็นคำถามเชิงปฏิบัติการ เชิงภาวะแวดล้อมในสังคมมากขึ้น คือมองกว้างกว่าบริษัทของตัวเอง มองกว้างกว่าคณะกรรมการตัวเอง ถามถึงผลกระทบที่อาจจะมีต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ถามถึงผลกระทบที่จะมีต่อประเทศ ต่อสังคม
ที่ผ่านมาตลาดทุนไทยถูกประเมินด้านการกำกับดูแลกิจการจากหลายหน่วยงานในต่างประเทศ อาทิโครงการ CG Rose โดย World Bank CG Watch โดย Asia Corporate Governance Association ร่วมกับ CLSA Asia Pacific Markets ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตลาดทุนไทยเป็นผู้นำในภูมิภาค และถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงในด้านนี้มาโดยตลอด สอดคล้องกับมาตรฐานสากล และส่งผลต่อภาพลักษณ์ในสายตาต่างประเทศ
เมื่อในกรณีของอย่างพม่า เวียดนาม ก็มาติดต่อกับเรา อยากจะให้เราไปช่วยวางหลักสูตรในการทำเรื่องกรรมการ พม่านี่เพิ่งจะเปิดตลาดหลักทรัพย์ แต่ว่ายังไม่เป็นทางการ แต่ก็ให้ความสำคัญ แล้วก็มองดูว่าสิ่งที่ทางบริษัทจดทะเบียนไทยทำเนี่ยเป็นสิ่งที่อยากที่จะเรียนรู้
เพราะฉะนั้นจึงเป็นความร่วมมือของทุกฝ่ายที่ต้องช่วยการรักษาจริยธรรมบรรษัทภิบาลในการทำธุรกิจ เพื่อสร้างมาตรฐานเป็นแบบอย่างในการพัฒนาให้กับประเทศอื่น ๆ ในอาเซียน และแน่นอนว่าหากมีการฉีกกรอบกติกาโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คงต้องมีบทลงโทษที่เข้มงวดจริงจัง และอาจต้องมีการเสียสละหรือแสดงความรับผิดชอบที่มากพอ เพื่อรักษาบรรทัดฐานนั้นไว้ รวมถึงชื่อเสียงธุรกิจที่ได้สะสมมา
นั่นก็เป็นดัชนีตัวหนึ่งนะคะที่สามารถอ้างอิงในเรื่องราวของหลักธรรมาภิบาลในแวดวงของอาเซียนและก็ในระดับโลกได้ด้วย เช่นเดียวกัน ส่วนใครที่บอกว่าความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของแวดวงอาเซียนนะคะณปัจจุบันนี้ก็จะมีทั้งเรื่องราวของการทำมาตรฐานธนาคารของอาเซียน หรือแม้กระทั่งนะคะ กรณีของตลาดหลักทรัพย์อาเซียนที่จะมีการร่วมไม้ร่วมมือทำให้โอกาสในการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุน การย้ายไปตั้งธนาคาร หรือแม้กระทั่งธนาคารอื่น ๆ ที่จะเข้ามาตั้งในบ้านเรา การลงทุนเชื่อมโยงในตลาดทุนนั้นมีความเชื่อมโยงกันมากยิ่งขึ้น ในกลุ่มของอาเซียน แล้วก็ขยายการลงทุนของเราท่านๆเนี่ยแหละค่ะ ให้มีความกว้างไกลได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของความน่าสนใจในการลงทุนวันนี้ที่นำมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของเศรษฐกิจหรือว่าความน่าสนใจในอาเซียนยังไม่หมดไปนะคะ แต่ช่วงนี้แพนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ